สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่เคจิจะพาทุกคนไปที่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ วันนี้แม่เคจิก็จะพามาชมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเอาใจแม่บ้านนะคะ ที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นเตารีดแบบมินินะคะ แบบจิ๋ว เป็นเตารีดจริงๆนะคะ ไม่ใช่ของเล่น ก็คือมีสายไฟเสียบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็อันนี้สะดุดตามากๆเลยนะคะเป็นเตารีดสไตล์มินิมอลนะคะ ด้ามจับเขาจะเป็นไม้แล้วก็เป็นเตารีดไอน้ำค่ะ ดีไซน์สะดุดตามากๆเลยนะคะ ถ้าใครเห็นต้องจับต้องลองแน่ๆค่ะ น้ำหนักเขาก็ไม่หนักมากนะคะ ราคาก็น่าจะพอไหวอยู่ค่ะ อย่างรุ่นนี้ก็ดีไซน์เก๋นะคะ มีสามสี สีขาว สีดำ แล้วก็สีออกครีมครีมนะคะ สำหรับเตารีดรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีความพิเศษก็คือเป็น Steam Power นะคะ มีพลังไอน้ำมากกว่าปกติถึง สี่ เท่าค่ะ ก็จะทำให้เสื้อผ้าเรียบได้ง่าย แม้จะอยู่ในไม้แขวนนะคะ เราก็สามารถใช้พลังไอน้ำตัวนี้ทำให้ผ้าเรียบได้ค่ะ ยิ่งเดินเดินดูนะคะ เตารีดสมัยนี้ก็มีดีไซน์เก๋นะคะ แล้วก็พัฒนาไปเร็วมากค่ะ ที่บ้านแม่เคจิยังเป็นรุ่นนี้อยู่เลยนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นเตารีดที่คล้ายๆกับบ้านเราค่ะ เป็นเตารีดไอน้ำที่มีปลั๊กเสียบแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือมีการพัฒนาไปแล้ว เป็นเตารีดที่เป็นแบบชาร์จแบตค่ะ เราก็สามารถลดความกังวลเรื่องการลืมถอดปลั๊กเตารีดได้เลยนะคะ นี่มีหลากหลายสีหลายรุ่นนะคะ หลายแบบให้เราเลือกซื้อได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นเครื่องชั่งที่สามารถวัดมวลกายวัด บี เอ็ม ไอ ได้นะคะ นี่ราคาก็ไม่ถูกเลยนะคะทุกคน ราคาแรงมาก แต่ว่าก็คุ้มนะคะ แค่ขึ้นเครื่องชั่งเราก็สามารถรู้มวลกายรู้ บี เอ็ม ไอ ของเราได้ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็กำลังจะเข้าหน้าร้อนค่ะ ทางร้านเขาก็จะนำเครื่องทำน้ำแข็งใสมาวางขายแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายรูปแบบ นี่แบบดั้งเดิม แบบโบราณแบบนี้ก็มี แต่ว่าเป็นแบบที่ใช้ไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่มีปลั๊กเรียบร้อย ราคาก็เนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะคะ แต่รูปแบบเขาสวย ดูน่าสะสมนะคะ แบบอื่นก็มี มีมากมายหลายรูปแบบมากเลย แบบอันเล็กๆ แบบมือหมุน แบบไฟฟ้ามีหมดเลยค่ะ แล้วแต่เราจะสะดวกว่าจะใช้อันไหนชอบอันไหนนะคะ สำหรับเกรดน้ำแข็งแม่เคจิก็คิดว่าไม่น่าจะต่างกันมากนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เป็นเครื่องต้มไข่นะคะ จะเอาแบบสุกแบบยางมะตูม แบบไข่ออนเซ็นก็ได้หมดเลยค่ะ เพียงแค่เราตั้งเวลานะคะ เขาก็จะต้มให้เราตามที่เราต้องการเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องทำโยเกิร์ตนะคะ เขาก็เขียนป้ายติดไว้เลยนะคะ ว่าการทำโยเกิร์ตเองเนี่ยก็จะประหยัดกว่าถูกกว่าซื้อค่ะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานะคะทุกคน เขาเขียนว่าใช้เวลาตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าเราซื้อเองก็น่าจะสะดวกกว่าค่ะ ต่อมาเรามาดูเครื่องซักผ้ากันค่ะ เครื่องซักผ้าเครื่องนี้แม่เคจิชอบมากค่ะ เพราะว่ารูปแบบเขาเป็นแบบเรียบๆนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมสีขาวสีดำ เวลาเอาไปแต่งบ้านก็คือเข้าได้กับทุกเฟอร์นิเจอร์นะคะ แต่น่าเสียดายก็คือเขาไม่สามารถผลิตได้เนื่องจากภาวะโควิดนะคะ ทางบริษัทก็เลยหยุดการผลิตชั่วคราวค่ะ ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องอบผ้านะคะ อบผ้าอย่างเดียวค่ะ ไม่ไม่มีซักนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเป็นเครื่องซักผ้าแบบจิ๋ว ใช้สำหรับซักแบบเสื้อผ้าชิ้นเล็กๆนะคะ อย่างเช่นชุดชั้นในถุงเท้าหรือว่าผ้าเช็ดหน้าก็ได้ค่ะ และที่แม่เคจิคิดว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่ก็คือเครื่องซักผ้าแบบสองถังค่ะ แบบนี้เราก็ใช้กันมายาวนานมากเลยนะคะ ถังซ้ายนี่เป็นถังซัก ถังขวาเป็นถังปั่น พอซักเสร็จนะคะ ต้องใช้ระบบอัตโนมือ เอามือเนี่ยหยิบผ้ามาใส่ถังปั่น แล้วก็ปิดฝากดให้สมดุลกันแบบนี้นะคะ ถ้าผ้าไม่สมดุลกันถังก็จะตีดังตึงตึงตึง เราก็ต้องวิ่งมาทำให้ผ้าสมดุลกันพอเห็นแล้วแม่เคจิก็คิดถึงสมัยเด็กๆค่ะ ซักผ้าทีก็ต้องนั่งเฝ้าถังจนกว่าจะซักเสร็จนะคะ ต่อมาก็จะเป็นถังซักผ้าแบบนี้นะคะ เป็นแบบฝาปิดสองชั้น ซึ่งแม่เคจิไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมต้องมีสองชั้น ใครทราบช่วยคอมเมนต์มาบอกแม่เคจิหน่อยนะคะ แต่ดีไซน์เขาสวยดีนะคะ ป๊าป๊าก็เปิดปิดเปิดปิด ก็ไม่เข้าใจนะคะ มีความสงสัยว่าทำไมต้องมีสองชั้น รุ่นนี้ก็สวยนะคะ ฝาปิดเขาดูหรูหรามาก แม่เคจิชอบสีค่ะ ชอบสีแล้วก็ดีไซน์ต่อไปแม่เคจิจะให้ทุกคนทายนะคะว่าอันนี้คืออะไร พอแม่เคจิเห็นครั้งแรกแม่เคจิก็งงค่ะว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไร ตรงวงสีขาวๆด้านบนนี้ก็เอาไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ เดี๋ยวแม่เคจิจะเปิดให้ดูค่ะ นี่เปิดด้านล่าง เอาไม่ใช่ ต้องเปิดด้านบนนะคะ พอเปิดออกมาก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ ซึ่งตู้เย็นแบบนี้แม่เคจิคิดว่าเหมาะกับโรงแรมนะคะ หรือว่าจะมาตั้งที่บ้านก็ได้นะคะ ใครอยากจะแบบว่าดื่มน้ำดึกๆน้ำเย็นๆก็สามารถหยิบออกจากตู้เย็นแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ แล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะคะ ตู้เย็นแบบนี้ก็จะมีสองสีสองไซส์นะคะ ไซส์เล็กแล้วก็ฝั่งขวามือแสนสี่ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ทั้งสองด้านสองประตูก็จะเป็นตู้เย็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูเครื่องซักผ้าอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่เคจิเห็นอันนี้แล้วน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเครื่องซักผ้าที่เล็กมากนะคะ สามารถซักผ้าได้ประมาณ สามจุดสอง กิโลเท่านั้นค่ะ เป็นเครื่องซักผ้าแบบสองถังแบบดั้งเดิมเหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่จะเป็นถังเล็กมากๆเหมือนของเล่นของเด็กเลยนะคะ ป๊าป๊าก็บอกว่าน่าจะเอาไปให้เคจิฝึกซักผ้าเองนะคะ ถึงเครื่องจะเล็กขนาดนี้แม่เคจิก็คิดว่ามีคนซื้อค่ะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นอยู่คนเดียวค่อนข้างเยอะ แล้วก็พื้นที่ห้องเช่าก็จะค่อนข้างจำกัด ถ้ามีเครื่องซักผ้าแบบนี้ก็น่าจะเพียงพอนะคะ ในความต้องการของคนที่อยู่คนเดียว ซักผ้าได้ สามจุดหก กิโลค่ะ ส่วนอันนี้เหมือนกระแป๋งเลย เหมือนกระแป๋งบ้านเราแต่ว่าเป็นถังซักนะคะ เป็นถังซักผ้าเฉยๆไม่มีแบบปั่นแห้ง ก็คือมีแค่ปุ่มหมุนตั้งเวลาซักแล้วก็ปุ่มปล่อยน้ำแค่นั้นเองนะคะ นี่เหมือนกระแป๋งเลย เนี่ยค่ะ ก็คือเอาไว้ซักผ้าที่แบบสกปรกมากๆนะคะ ก่อนที่จะเอาไปใส่เครื่องซักผ้าที่เราใช้จริงๆค่ะ ก็คือปั่นเอาคราบสกปรกออกก่อนนะคะ หลังจากเดินดูเครื่องใช้ไฟฟ้ากันมาเยอะพอสมควรก็เหนื่อยหิวนะคะ พอดีเป็นช่วงกลางวันพอดีค่ะ ก็เลยแวะมาทานซูชิกันก่อน แม่เคจิก็สั่งแต่แซลมอนค่ะ ทานได้อย่างเดียวนะคะ ปลาอื่นทานไม่เป็นค่ะ และนี่ก็คือแซลมอนที่แม่เคจิกดสั่งเองเมื่อกี้นะคะ พอดีว่าวันนี้มาสองคนก็เลยต้องแบบว่าแยกกันสั่งนะคะ เป็นแบบเคาน์เตอร์ไม่ใช่เป็นแบบโต๊ะนั่งที่เคยทานประจำค่ะ แล้วก็ของทอดนะคะ ที่แม่เคจิทานอยู่ก็คือเป็นครีบปลาทอด ซึ่งแม่เคจิไม่แนะนำค่ะ เจ็บปากมากนะคะ ทานได้สองชิ้นแล้วก็ห่อกลับบ้านค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ สามสิบ นาที เราต้องรีบกลับไปรับเคจิแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าป๊าป๊าเขาบอกว่าไหนๆก็มาแล้วนะคะ ก็ให้ซื้อกับข้าวไปด้วย เราก็เหลือเวลาแค่นี้ก็ลุยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับねこれもないやだ。
อันนี้คือของฝากเคจินะคะ หลังจากที่แม่กับป๊าป๊าไปช้อปปิ้งมา ก็ได้ของฝากมาให้เคจิหนึ่งชิ้น ก็เป็นหุ่นยนต์รถไฟนะคะ เคจิเขามีของจริงแต่ว่าอันนี้จะเป็นพลาสติก เป็นของที่ขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ
お、すごいすごい。ジャケット開けて。うん。
สำหรับวันนี้แม่เคจิก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ